สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนเนาะพ่อพ่อกับช่องน้องแทนเนาะมื้อนี้กับพ่อน้องแทนกับแม่น้องแทนได้มาเอาผักสะเดาพี่น้องเอ้ยเอาผักสะเดามาให้เฒ่าแม่ มาให้อีแม่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย จะสิให้แม่แน่ เอามาฝากเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินผักสะเดา ผักกะเดาพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนสิเป็นคนขึ้น ถือผ้าลงมาหานพี่น้องเอ้ย ถือผ้ามาหาจบติ พ่อน้องแทนสิขึ้น เอาง่าใหญ่ง่าใหญ่เด้อเฮ้ย พ่อน้องแทนสิขึ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหาไว้ทางเขา
พี่เฮ้ยง่าทางนี้เฮ้ย พ่อน้องแทนขึ้นฮอดปลายแล้ว ลมแน่มีลมแน่ อืมสับเบิดนะ ตกลงมา ระวังเลย ระวังเด้อ งาที่สองพ่อน้องแทนสิขึ้น จะสิเอาไปให้ไผแหน่เนาะพี่น้องเนาะเราเบิ่งเราส้ม ว่าจักสิให้ไผแหน่จักสิมีเท่าแม่แหน่หรือว่า มีแต่เท่าแม่หรือว่าแนวใดเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี่แหละที่ว่าเพิ่นปิ้งไก่ขายนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากกินผักกะเดาเพิ่นว่า ก็เลยเออสิเอามาให้เพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาไว้ ต้มกิน โอ้ยหักซับเบิดนะ ลงมาหลายงาเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ยพอน้องแทนลมพี่น้องเอ้ย สังเกตลม พอแล้ว พอบ่ แม่น้องแทนสิได้เก็บผักกระเดาเลยพี่น้องอืม เนาะงามๆนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเพื่อนนี่เนาะเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็แพงเนาะพี่น้องเนาะผักกระเดาก็ บ่ฮู้ว่าแม่น้องแทนแต่ว่าแม่น้องแทน บ่ค่อยกินพี่น้องก็อยู่กรุงเทพนะเพราะว่า แม่น้องแทน เห็นอยู่ข้าวต้มขายกะ แต่ว่าบ่ได้ เอาบ่ได้ซื้อมาค่อยกินนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ถ้ากินกะมีแต่กินหมากลิ้นไหม้ หมากนางหมากอะไรหยังนางฟ้าหรือหมากอิหยัง หมากลิ้นฟ้าบ่ รอเบิ่งรอส้มนะพี่น้องเนาะ
ครับ
หาทางเทิงวันยาเตอว่าซะเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กระต้าหนึ่งเลย กับธงยางหนึ่งธงยางก็ยังไม่ทันได้เต็มดอกพี่น้อง
ไปอยากได้ เม็ดมาบอกเลยพี่น้อง
ใครได้เมนมาบอกเด้อ
สามสามห้าสิบ
สามกำห้าสิบ <laughs> บ่ได้ให้ฟรีนะพี่น้องขาย
ค่าน้ำค่าน้ำมันไป
ค่าน้ำมันไปว่าซะ อืม เรือไอ้ธงนี่พี่ย่างกองๆอยู่พี่ สามสามกำหาสิบว่าซะ พอน้องแทนมันอยากได้ก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ
ผักกระเดาก็เป็นของเจ้าของอีก
อืม ของไผเฮ้ย
ฮะ
ของไผ อยู่หน้าไผเฮ้ย อยู่หน้าปู่บ่อยผักกระเดาปู่บ่อยพี่น้องเอ้ย พอน้องแทนมันอยากขายก็อยากขาย ขายอย่างเดียว
ก็ขายให้ฮิปอีกนี่
เอา
ขายให้เยอะหน่อย ขายแม่น้องเทน
เบ้ยบัดชีว่าพี่น้องเอ้ย พังคักๆเด้อ ขายว่าซะ อืม มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นดอกนี่แหละแซ่บแม่น้องแทนนะโหดกินโหดกินพี่น้องเอ้ย ตะกี้แม่น้องแทนกับบ่มักแนวคมพี่น้องเอ้ย บัดนี้เลยได้น้องแทนนั่นแหละ กินได้แนวคมก็บ่ได้ญาติเลย แนวคมแนวเค็มก็ต้องกินนะแม่น้องแทนบ่กิน เพราะว่า บ่มักแนวคม บักคุมื้อนี่โอ้ยกินโหดกินโหดกินโลดคุมื้อนี่ คมก็แซ่บ
บอกเอาก็ชอบเอาก็ชอบ
พวกน้องแทนให้เอากระสอบ เอาบ่สิขึ้นไปเอาให้ เก็บถาเด้อ ขึ้นมาเทิงเที่ยงพี่น้องเอ้ยขึ้นมา เอากระสอบงัวก็เห็นแล้วผูกไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะงัวนะ ผูกไว้ โดนผูกกองไว้พี่น้องเอ้ย ได้กระสอบมาแล้วพี่น้อง นี่ เอาให้กระสอบไม่ใช่กระสอบด้วย ลอยงาเติบพี่น้องเลย จะเสียไปหาภายใน จะกระสอบยัง กระสอบใส่เขาเนี่ยแหละ พ่อน้องแทนนะอายุสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ย ลื่นก็แม่น้องแทนนะสามปี อีกสามปีก็สามสิบละเพิ่งคนเลยพี่น้องเอ้ย
หน้าตาเขาก็สิบแปด
<laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งในกล้องซื่อๆดอก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หน้าตาคืออีหยังนี่พ่อน้องแทนนะพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วพี่น้องได้กระตาหนึ่ง กับถุงยางหนึ่ง เก็บเอาให้เรียบ พ่อน้องแทนจะสิไปคอขาวคอหนังอยู่ใส่เนาะ อืม มันหักเบิด อืม
สามคำประวัติหนึ่ง
เราเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องว่าอันนะว่า แม่น้องแทนเฉดสองคลิปพี่น้องเอ้ย
เอาไปแลกบัตรเติมเงิน
เอาไปแลกบัตรเติมเงินว่าซะ ไปแลกน้ำไผ่เฮ้ย
เจ๊ชายแดก
ไปแลกน้ำเจทรายเด็กว่าซะ
ว่าเอาให้ผู้ใดก็ แลกแล้วเว้ย
เทใส่รถเฮ้ย เอาให้ผู้ใดกันแลกว่าซะ แลกบัตรเติมเงิน เขาสิหายอยู่ติเฮ้ย เก็บออกไว้เก็บออกลงน้องพี่ติ ลงน้องพี่ใหม่นะ กระตาเอาไว้ในกระตานะแล้ว เอาไว้แต่กินนะ เอาไว้กินเฮ้านะในกระตานะ พอแล้วเฮานะ ป้าได้กระสอบหนึ่ง เก็บออกเก็บลงน้อง ป้าได้กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วต้องเอาลงน้องไว้
อ๋อไม่เท่าจิบด่าหรอก งานงานผักกระเดาแล้ว
โอ้ยแต่เขาโอ้ เฮ้ย ทางหลังกันนั้น กระตา ยังชิว่าทางหลังยังชิว่าปัดเสือใส่
ทางหลังก็มีที่เสือนี่แล้ว
เอาลงน้องไว้คือเก่า แบกเอากระสอบ อันนี้ไว้กินตัวเองพี่น้องในกระตาเนี่ย จักสิหอดใส่อีกมื้อนี้กะ ยำคือปิวหอดพี่ ได้กระสอบหนึ่ง ดับนะถ้าพ่อน้องแทนเอายังนะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ดับนี่บ่แล้ว แยกแจกแจกให้ให้เขาเอาจับเอาเองโลด สิเอาหน่อยเอาลายกะ ไผสิเอาบ่เอากันนะพี่น้อง ให้แม่น้องแทนหยิบให้บ่ให้แม่น้องแทนบ่หยิบได้จังหน่อย
เหลืออยู่ต้นหนึ่ง
ต้นนี้นะมันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยมันคมต้นนี้นะ บ่แซ่บมันคม อันนั้นต้นลุ่ม อันนั้นคือต้นลุ่มต้นละแซ่บสิเบิดแล้วเหลือแต่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผักสะเดา ได้กระสอบหนึ่งพี่น้อง ได้กระสอบหนึ่งจะสิแจกจ่ายภายนำนะพี่น้องเนาะ ได้ได้ก็อย่าลืมรับชมส่องน้องแทนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย